อยากจะพูด อยากจะสื่อ อยากจะมีมีบทบาท อยากจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอีดอกแต่ว่าไม่รู้เรื่อง ตอแหล
หุบปาก กูไม่สนหรอกพวกมันจะเป็นใคร แต่ที่กูสนคือมึง มึง ไม่ทำอะไรเลย
อะไรคะ เป็นไรคะเรื่องของเราค่ะ เรื่องของเราคือเรื่องของเรา ไม่ใช่ของแก ถ้าเป็นเรื่องของแกคือเป็นเรื่องของแกค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของเราเป็นเรื่องของแกแสดงว่าแกทำไมคะทำไมพูดดังๆพูดนะ เสือ อ่ะถูกต้องทำไมคะ เรื่องของเราเรื่องของเรา
บอกว่าด่ากูได้อะด่ามาเลย ถ้ากูไม่ได้ยินไม่เป็นไร แต่ถ้ากูได้ยินกูด่ากลับนะแล้วมึงรับให้ได้นะ แล้วเวลาเล่าเรื่องน่ะ เล่าตั้งแต่ต้นนะ มึงพูดกับกูงี้มึงต้องเจอคำแบบนี้บ้างเลยควาย มึงพูดกับกูคำแบบนี้นะ มึงประทุษวาทมาคำแบบนี้นะ มึงต้องเจอกลับไปเหมือนกัน มึงจะได้รู้ เพราะกูไม่ได้ยืนให้มึงด่าอยู่คนเดียว เห็นกูเงียบๆไม่ใช่ว่ากูไม่สู้นะ กูดูจังหวะอีสัตว์พลาดมาทีนึงกูเอาตายเลยนะ